สรุป สามสิบ แนวคิดสำคัญ เป็นเศรษฐีได้ สไตล์ไบรอัน เทรซี ข้อหนึ่ง ความสำเร็จคือการที่เรารับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่าตัวของเราเอง ไม่มีใครทำให้มันเป็นแบบนั้น และที่สำคัญจงค้นหาเป้าหมายของตัวเอง แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยทีเดียว และที่สำคัญคุณจะต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่รู้จักหยุด เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำสามอย่างนี้ได้ คุณเข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว ข้อสอง คุณคือทุกสิ่งที่คุณคิด อะไรก็ตามที่คุณคิด มันจะปรากฏในโลกความเป็นจริง โลกภายในสะท้อนโลกภายนอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับผลลัพธ์ในโลกภายนอกมาจากสิ่งที่คุณคิดอยู่ภายใน ทั้งที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัว ข้อสาม ความสำเร็จและความร่ำรวยเป็นสิ่งที่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ และเราสามารถเรียนรู้ได้อยู่เสมอ ความสำเร็จหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปอย่างมีระบบ มีความชัดเจน และหมายความว่าเราสามารถเรียนรู้ความสำเร็จได้จากอดีต ได้ทั้งจากตัวเองและคนอื่น และยังสามารถนำมันมาทำซ้ำได้อีก ความเป็นระบบระเบียบที่แน่นอนเหล่านี้ คือลักษณะของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ ไบรอัน เทรซี่เชื่อมั่นว่าไม่มีผลลัพธ์ใดๆ ไม่มีเหตุผล ไม่มีร่องรอยมาก่อน ข้อสี่ ว่าด้วยกฎแห่งเหตุและผล ผลใดๆที่เกิดขึ้นล้วนมาจากเหตุประการหนึ่งที่ได้ทำลงไป คนเรามีความสามารถที่จะควบคุมตรงที่เหตุ และเปลี่ยนแปลงให้เกิดผลตามที่เราต้องการจากความคิดของเรา นั่นคือเหตุผลประการสำคัญในการทำให้เกิดสภาพหรือว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต และหากเราปรารถนาที่จะทำให้อนาคตเปลี่ยนแปลงไป เราจะต้องเปลี่ยนความคิดของเราในปัจจุบันซะก่อน ไม่ว่าเราจะเห็นผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้น มันย่อมย้อนกลับไปสู่ต้นเหตุได้เสมอ โดยเหตุนี้เอง มันจะมีประโยคที่ว่าความสำเร็จทำนายได้ สาเหตุที่เราสามารถทำนายความสำเร็จได้ก็เพราะว่าเราสามารถกำหนดต้นเหตุหรือว่าตัวแปรต่างๆ สภาพการต่างๆ ที่ทำให้เราสามารถพาตัวเองเดินทางสู่ความสำเร็จได้เสมอ ความสำเร็จมันทิ้งร่องรอยเอาไว้ ทุกอย่างมีเหตุและผลของมัน เราจะพบได้จากคนที่ประสบความสำเร็จ เขาแบ่งปันแนวคิด การกระทำ ความเชื่อ คุณค่าที่ยึดถือ เราก็แค่เรียนรู้จากพวกเขา จงปฏิบัติตามรอยเส้นทางแห่งความสำเร็จนั่นเอง และคุณจะสำเร็จได้ง่ายมากขึ้น ข้อห้า กฎแห่งการควบคุม เราจะมีความรู้สึกที่ดีก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังควบคุมวิถีชีวิตของเราได้ และเราจะรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่เป็นไปตามนั้นก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราถูกควบคุมจากสิ่งแวดล้อมหรือว่าถูกควบคุมจากคนอื่น การควบคุมทั้งมวลเริ่มต้นจากการควบคุมความคิดในจิตใจเราเอง การกระทำ การควบคุมอย่างรู้ตัว และตั้งใจคิด เมื่อเริ่มต้นที่แนวคิดที่ถูกต้องว่าเมื่อมีผลลัพธ์ก็ย่อมต้องมีเหตุ และเมื่อกำหนดเหตุเดินตามร่องรอยความสำเร็จ เราก็จะได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกัน มันทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผล มันจึงเป็นสาเหตุของที่มาความรู้สึกที่ว่าคนเราสามารถควบคุมผลลัพธ์แห่งความสำเร็จได้ด้วยการที่เราควบคุมตัวเอง เราอาจจะถูกอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมควบคุมอยู่บ้าง แต่คนที่จะกำหนดความสำเร็จได้สุดท้ายแล้วก็คือตัวเรา โดยเริ่มต้นจากความคิดของเรา แนวความคิดที่ถูกต้องจะทำให้คุณควบคุมตัวเองได้ ข้อ หก กฎแห่งความบังเอิญ เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราได้เลย และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างไม่รู้ล่วงหน้า เช่นอุบัติเหตุ ก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่หลายคนใช้ชีวิตด้วยกฎนี้ คนส่วนมากไม่มีเป้าหมาย มีแต่ความต้องการในระยะสั้น ฉันอยากได้เงิน ฉันอยากได้บ้าน ไม่เคยวางแผนความรู้สึกว่าเราจะต้องทำอย่างไร รู้สึกอย่างไร หลายคนรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ กฎแห่งความบังเอิญคือเราไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะควบคุมตัวของเราเองได้ ข้อ เจ็ด กฎแห่งความเชื่อ สิ่งใดก็ตามที่เราเชื่อด้วยความรู้สึกอย่างแท้จริง มันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมา ความเชื่อของเราทำให้คนเราเห็นโลกเป็นคนละแบบ และจิตสำนึกของเราจะไม่ปล่อยให้ข้อมูลใดๆที่ไม่สอดคล้องกับความเชื่อผ่านเข้ามาสู่สมองได้ ถึงแม้เราจะมีความเชื่อที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง มันก็จะกลายเป็นความจริงขึ้นมาสำหรับตัวเราทั้งนั้น เพราะว่าเราเชื่อว่ามันเป็นจริง ความเชื่อคือการแปลความหมายของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นนานแล้วหรือว่ายังไม่ได้เกิดขึ้น แต่การแปลความหมายนี้บางทีก็ไม่ได้เกิดจากตัวเราเองตั้งแต่ตอนแรก มันเกิดจากการแปลความหมายของคนอื่น แล้วอาจจะถูกยัดเยียดใส่เข้ามาในความคิดของเรา ความเชื่อในความสำเร็จจะทำให้เราเกิดความคาดหวังว่าเราจะทำสำเร็จ ความเชื่อว่าเราจะทำไม่สำเร็จไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม จะทำให้เกิดความคาดหวังว่าจะไม่สำเร็จ และความคาดหวังนี้ก็มีกฎของมัน ความเชื่อของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงเวลาหนึ่ง หรืออาจจะไม่เปลี่ยนแปลง คนที่ฉลาดจะรู้จักที่จะฝึกฝนความเชื่อให้แข็งแกร่งเข้าไว้ ข้อ แปด กฎแห่งความคาดหวัง ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เราคาดหวังด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นว่ามันจะเป็นจริง มันจะเป็นไปจริงๆตามนั้น คนที่มีความสุขกับความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น มักจะพูดคุยในแบบที่คาดหวังว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ความคาดหวังมีผลอย่างมากต่อความสัมพันธ์ของเราที่เรามีต่อตัวเราเองและคนอื่นๆ ความคาดหวังที่มีผลต่อชีวิตเรามีด้วยกันอยู่หลายอย่าง เช่น ความคาดหวังที่เรามีต่อพ่อแม่ของเรา หรือว่าความคาดหวังต่อคนที่เลี้ยงดูเรา ความคาดหวังต่อคนรักเรา ความคาดหวังต่อเพื่อนร่วมงานของเรา ข้อ เก้า กฎแห่งการดึงดูด มนุษย์แต่ละคนเป็นแม่เหล็กที่มีชีวิต โดยที่เราส่งพลังงานความคิดออกไปดึงดูดผู้คน และสถานการณ์ที่สอดคล้องกับความคิดของเราในปัจจุบัน หากเราต้องการดึงดูดคน สถานการณ์ และเหตุการณ์ที่แตกต่างกันออกไป เราจะต้องเปลี่ยนเนื้อหาในความคิดที่จิตใต้สำนึกของเรา เราสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตได้ จากหลังมือเป็นหน้ามือได้ ด้วยการฝึกควบคุมจิตใจ ควบคุมความเชื่อ ควบคุมความคาดหวัง ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคต คุณคิดอย่างไรคุณจะเป็นแบบนั้น ข้อสิบ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา ความคิดของมนุษย์คือสาเหตุต้นในการดึงดูดสิ่งที่มีคลื่นความถี่เดียวกันกับความคิดนั้น เมื่อความคิดเป็นลบก็จะดึงดูดสิ่งที่เป็นลบเข้าสู่ชีวิต เมื่อความคิดเป็นบวกก็จะดึงดูดสิ่งที่เป็นบวกเข้าสู่ชีวิต มันเป็นลักษณะของพลังงานที่มีค่าเทียบเท่ากัน การดึงดูดมีอยู่สามขั้นตอนคือ ขอ เชื่อ ได้รับ ขั้นที่หนึ่ง การขอคือความปรารถนาที่เกิดขึ้นในความคิด ขั้นที่สอง ความเชื่อหมายถึง เชื่อว่าจักรวาลจะจัดสรรให้โดยไม่ต้องสงสัย ขั้นที่สาม การได้รับหมายถึงเราจะต้องทำจิตใจให้เปิดรับสิ่งที่เราปรารถนา และอารมณ์ที่จะได้รับสิ่งที่ปรารถนาคืออารมณ์แห่งความสุข สำนึกรู้คุณ ข้อสิบเอ็ด ทุกๆคนมีภาพความรู้สึกและความคิดเกี่ยวกับตัวเองในอุดมคติ แน่นอนว่าเรามีหลายภาพเลยทีเดียว ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นผลรวมของลักษณะของคนทั้งหลายที่เรายกย่อง เช่น เราชอบใคร นักร้อง นักแสดง หรือว่านักปราชญ์ อะไรก็ตามที่เราชอบ มักจะอยู่ในหัวของเรา แล้วเราก็จะพยายามปรับพฤติกรรม การกระทำ ใช้คำพูดอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นเหมือนหรือว่าใกล้เคียงกับบุคคลในอุดมคติเหล่านั้น คำว่าอุดมคติคือความสมบูรณ์แบบ เรามองตัวตนของเราที่สมบูรณ์แบบอย่างไรบ้าง ลักษณะของคนคนนั้นในด้านต่างๆเป็นอย่างไร เมื่อเรานึกถึงแล้วความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร บางทีเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้เป็นคนคนนั้นไหม และบางครั้งก็อาจจะรู้สึกยากกว่าว่าเราจะเป็นคนคนนั้นได้อย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอย่างไรเกี่ยวกับตัวเราในอุดมคติ มันจะส่งผลต่อนิสัย พฤติกรรม ความเชื่อและความรู้สึกของเรา ข้อสิบสอง เมื่อคุณเข้าใจแนวความคิดเกี่ยวกับตัวเองแล้ว มันจะเป็นเสมือนกับกุญแจสู่ความเข้าใจและปลดปล่อยการกระทำของคุณ ถ้าคุณลึกซึ้งกับตัวตนของคุณในอุดมคติ คุณจะสามารถมีการกระทำที่เข้าใกล้เป้าหมายโดยอัตโนมัติ ข้อสิบสาม ภาพแห่งตัวตน เป็นภาพภายในจิตใจที่เราเห็นและคิดเกี่ยวกับตัวเราเอง มันคือเงาในของตัวเรา เราจะเดิน พูดคุย นั่ง ทำ คิด และสร้างสายสัมพันธ์กับผู้อื่น ในแบบที่สอดคล้องกับภาพพจน์ตัวเองหรือว่าเงาในนี้ หากเราปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงการกระทำภายนอกแล้วหรอก็ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเงาภายในนี้ซะก่อน เมื่อเรามีตัวตนที่เราอยากจะเป็นในอุดมคติแล้ว เมื่อเรานึกถึงตัวเองในแง่มุมหนึ่ง เราจะมีความรู้สึกจริงๆว่าเรามีความสามารถคุณสมบัติอยู่ในแบบใด ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างภายนอก คุณสมบัติภายใน การงาน การเงิน หรือว่าความสัมพันธ์ เมื่อคุณมองเห็นตัวเองและรู้สึกได้ในแบบที่ดี คุณก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และคุณจะมีความภาคภูมิใจในตัวเอง และที่สำคัญคือ คุณจะเคารพนับถือตัวเองมากขึ้น เมื่อคนเราชื่นชมตัวเองได้ เขาก็จะรู้สึกนับถือตัวเอง ข้อ สิบสี่ ความนับถือตัวเองเป็นรากเหง้าของแนวความคิดเกี่ยวกับตัวเอง และแก่นของบุคลิกลักษณะ ความนับถือตัวเองเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการกระทำของมนุษย์ คนที่มีความเคารพนับถือตัวเองสูง เขาจะชอบตัวเอง มั่นใจตัวเอง และเป็นคนที่ชอบและยอมรับตัวเองอย่างไม่มีข้อสงสัยว่าตัวเองเป็นคนที่เก่ง มีคุณค่า และสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไบรอัน เทรซี่แนะนำให้คุณพูดกับตัวเองหน้ากระจกว่า ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเอง ซ้ำๆหลายๆครั้ง จนกระทั่งมันฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คนที่ชอบและยอมรับตัวเองอย่างไม่มีข้อสงสัยว่าตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนเก่ง และยอมรับคนอื่นในปริมาณที่เท่ากัน เป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะชอบหรือว่ารักคนอื่นมากไปกว่าตัวของเราเอง และในทำนองเดียวกันเป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะชอบและนับถือเรามากกว่าที่เรามีความรู้สึกต่อตัวเราเอง การพูดว่าฉันชอบตัวเองเป็นการพูดย้ำความมั่นใจทางบวกมากขึ้น และจะทำให้เราทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความนับถือตัวเองและภาพแห่งตัวตนมีความเกี่ยวพันกันสูงมาก เมื่อเรามีความเคารพนับถือตัวเอง เราจะมองเห็นตัวเองในแบบที่มีมาตรฐานสูง ในทางกลับกัน เมื่อเรามองเห็นตัวเองในแบบที่มีมาตรฐานสูง เราก็จะมีความนับถือตัวเองในแบบที่สูงตามไปด้วย การกระทำจะยิ่งเพิ่มความนับถือตัวเอง และภาพแห่งตัวตนของคุณได้ เมื่อคุณพิสูจน์กับตัวคุณเองว่าคุณทำได้สำเร็จ และคุณแปลความหมายว่ามันคือความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ คุณก็จะยกระดับความนับถือตัวเองได้มากขึ้น และภาพแห่งตัวตนคุณให้สูงมากขึ้น ข้อ สิบห้า ความสำเร็จประกอบไปด้วย หก ข้อนี้ หนึ่ง ความสงบของจิตใจ สอง สุขภาพที่แข็งแรงและมีพลังงานสูง สาม ความสัมพันธ์ที่ดีด้านความรัก ครอบครัว สี่ ความเป็นอิสระในเรื่องการเงิน ห้า ปณิธานต่อเป้าหมาย อุดมคติที่คุ้มค่า หก ความรู้สึกในความสำเร็จ หรือว่าความตระหนักในศักยภาพของตัวเอง ข้อ สิบหก ความสงบของจิตใจ คือการที่เราเป็นอิสระจากความกลัว โกรธ และความรู้สึกผิด การพิสูจน์ ความกลัวเป็นรากเหง้าของความชั่วร้ายทั้งปวง และความด้อยทั้งปวง ความกลัวที่น้อยๆทำให้เราเกิดความกังวลได้มากมาย เมื่อเรามีความกังวลจะทำให้เรากินไม่ได้ นอนไม่หลับ มันมีผลต่อสุขภาพทั้งกายและใจ ความกลัวที่มีมากๆจะทำให้เราสามารถกลายเป็นโรคประสาทได้ ทำให้เรามือเท้าเย็นได้ ขาก้าวไม่ออกได้ ความกลัวทำให้คนหนึ่งคนเป็นคนไม่มั่นใจได้ ความกลัวที่สำคัญที่สุดสำหรับความสำเร็จมีอยู่สองประการคือ ความกลัวความล้มเหลว และความกลัวความสำเร็จ ความกลัวความล้มเหลวนั้นดูจะไม่มีเหตุผลใดมาคัดค้านได้ เพราะว่าหลายคนที่นึกถึงความสำเร็จที่อยากจะได้นั้นเป็นเรื่องใหญ่โต เช่น การขึ้นพูดต่อหน้าคนกลุ่มใหญ่ การขอให้ลูกค้าสั่งซื้อออเดอร์ขนาดใหญ่ ข้อ สิบเจ็ด ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากจะประสบความสำเร็จมากๆและจริงๆคุณจะต้องทบทวนตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองมีความกลัวความล้มเหลวความกลัวความสำเร็จอยู่มากน้อยเพียงใด และที่สำคัญเรากำลังกลัวอะไรนอกเหนือจากเรื่องเหล่านี้ให้เขียนออกมาใส่สมุดของคุณการที่เรารู้ว่าเรากำลังกลัวอะไร แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับสิ่งนี้เพราะว่าเราจะกลับไปรื้อฟื้นมันทำไม คนทั่วไปเริ่มชีวิตด้วยอารมณ์ทางลบที่น้อยมากจากนั้นก็เริ่มสะสมตัวมากขึ้นระหว่างช่วงเวลาของชีวิตเสมือนกับการสะสมของที่ระลึกตราบใดก็ตามที่เราไม่รู้ว่ามีมันอยู่ในร่างกายและจิตใจของเราเราจะไม่ตัดสินใจโยนมันทิ้งไป เพราะฉะนั้นการที่เราทบทวนก็เพื่อที่เราจะตัดสินใจว่าจะเก็บมันไว้หรือว่าปล่อยมันไปหรือมองหาบทเรียนจากมันสุดท้ายแล้วอารมณ์เชิงลบอยู่ภายในร่างกายและจิตใจของเราสุดท้ายมันทำให้เรามีความกลัวมากจนเกินไปจนเกิดคำวิจารณ์ในเชิงทำลายกับตัวเราเช่นฉันไม่เก่งฉันไม่ดีพอสุดท้ายฉันก็ล้มเหลวเพราะฉะนั้นให้ลิสต์ออกมาว่าความกลัวทั้งหมดของคุณคืออะไร ข้อ สิบแปด ผู้ที่เติบโตจากการเลี้ยงดูด้วยความรู้สึกที่ผิดจะเกิดปมด้อยวางตัวไม่ถูกและรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับสิ่งต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิ่งที่ดีๆความรู้สึกผิดจะมีผลอีกอย่างหนึ่งต่อผู้นั้นคือการวิจารณ์ตัวเองในแง่ลบและความกังวลกับคำวิจารณ์ของคนอื่น คนเหล่านี้ที่รู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อมักจะใช้คำพูดว่าฉันอยากฉันจะลองดูฉันทำไม่ได้ฉันจะต้องฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะทำฉันต้องขอโทษที่ฉันขอโทษมันไม่ใช่ความผิดของฉัน คนที่ใช้ชีวิตแบบเป็นเหยื่อของคำวิจารณ์ทางทำลายและการขาดความรักไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยรุ่นและจนปัจจุบันนี้จะทำให้เกิดอารมณ์เชิงลบที่เลวร้ายที่สุดประการหนึ่งและทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่มั่นคงตามมา ทำให้เกิดความรู้สึกในแง่ลบอื่นๆตามมาด้วยเป็นสาเหตุของความล้มเหลวในการใช้ชีวิตและการสร้างความสำเร็จ ข้อ สิบเก้า หากเราถูกเลี้ยงมาด้วยวิธีการใช้อารมณ์ในแง่ลบในแบบที่ทำลายแล้วมีวิธีการหลายอย่างที่เราจะสามารถกำจัดความรู้สึกผิดให้หมดไปจากจิตใจและชีวิตของเราได้ ขั้นแรกที่สามารถทำได้คือการหยุดวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในทางทำลาย จงอย่าวิจารณ์หรือว่ายอมให้คนอื่นมาวิจารณ์ตัวเราในทางทำลายหรือในแง่ลบก็ตาม ขั้นที่สองคือการกำจัดความรู้สึกผิดซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยยังเด็กนั่นก็คือจะต้องไม่ยอมให้ผู้อื่นมาบงการตัวเราเป็นอันขาดหรือให้คำวิจารณ์ในทางลบของคนอื่นมามีอิทธิพลเหนือตัวของเรา ขั้นที่สามในการกำจัดความรู้สึกผิดคือจงอย่าใช้การทำให้ผู้อื่นรู้สึกผิดหรือว่าใช้การตำหนิผู้อื่นเป็นเครื่องมือแก้ความรู้สึกผิดของตัวเราเอง ขั้นที่สี่จงให้อภัยทางเดียวที่คุณจะรู้สึกในความสามารถอันเต็มเปี่ยมคุณคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยอย่างสิ้นเชิง ข้อ ยี่สิบ การให้อภัย เราจะต้องให้อภัยพ่อแม่ของเราที่เคยทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกขาดแคลน หรือว่าการเข้าใจผิดอื่นๆ สิ่งสำคัญเราจะต้องให้อภัยคนอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ที่อาจจะเคยทำให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ และคนสำคัญที่สุดคือเราต้องให้อภัยตัวเองในทุกๆเรื่อง ที่เราเคยโง่เขลา หยาบคาย ร้ายกาจกับตัวเอง หากเราเคยกระทำใดๆ หรือว่าพูดสิ่งใดๆก็ตาม ที่บั่นทอนจิตใจตัวเองหรือผู้อื่น และอาจจะทำให้เราเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจไม่สบายใจ เราจะต้องรู้สึกว่าเราให้อภัยตัวเอง เราให้อภัยคนอื่น ยี่สิบเอ็ด อารมณ์ทางลบที่มีอยู่มากในคนณปัจจุบันคือความกังวล ความกังวลเป็นหนึ่งในลักษณะของความกลัวอย่างหนึ่ง ที่เกิดจากการที่เราไม่ตัดสินใจ ซึ่งหมายความว่าทันทีที่เราตัดสินใจกระทำในสถานการณ์หนึ่ง แบบรับผิดชอบ เราก็จะหายกังวล ความกังวลคือการตั้งเป้าหมายในทางลบ มันเป็นการคิด พูด จินตนาการ ในสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น วิธีการเดียวที่จะเยียวยากับความกังวลก็คือ คุณต้องตั้งใจเผชิญหน้า และตัดสินใจรับมือกับมัน และเอาชนะให้จงได้ ยี่สิบสอง วิธีการจัดการกับความกังวล ข้อหนึ่ง กำหนดให้ชัดเจนว่าคุณกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องอะไร ข้อสอง ให้คุณถามตัวเองว่าผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดของเรื่องนี้ที่เป็นความกังวลคืออะไร ข้อสาม ให้ทำใจและยอมรับผลที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ ข้อสี่ จงทำทุกวิถีทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้สิ่งเลวร้ายที่สุดเกิดขึ้นได้ ยี่สิบสาม การที่จะเป็นเศรษฐีเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย หากเราไม่มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีระดับพลังงานที่สูงแล้ว ก็คงจะไม่สามารถหาความพึงพอใจในชีวิตได้มากนัก ยี่สิบสี่ มีความสัมพันธ์ที่ดีด้านความรัก ความรักรวมไปถึงความเมตตากรุณาด้วย ที่จริงแล้วความเมตตามีได้ทั้งผู้ที่ต่ำกว่าระดับเดียวกัน สูงกว่าหรือว่าปานกลาง และความหมายของคำว่าเมตตาจริงๆ คือความรักและความปรารถนาดี ดังนั้นเราจึงสามารถให้ความรักและความปรารถนาดีแก่คนทุกเพศทุกวัยได้ มนุษย์เราเกิดมาก็ต้องการความรัก และต้องการให้ความรักแก่คนอื่น บางครั้งต้องการรับ บางครั้งต้องการให้ รู้จักที่จะเป็นผู้ให้ ในบางขณะก็รู้จักที่จะเป็นผู้รับ คนเราจะต้องรักตัวเองก่อนรักคนอื่น แต่เมื่อถึงบางจังหวะและบางเหตุการณ์ ตัวเรามักจะทำร้ายตัวเรายิ่งกว่าที่ทำร้ายคนอื่นอย่างไม่รู้ตัว และแน่นอนว่าบางครั้งเราก็ไม่ตื่นรู้เลยว่า บางครั้งเราทำร้ายสุขภาพตัวเราเอง เราทำร้ายจิตใจของตัวเราเอง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆ นั่นหมายความว่าเขาเหล่านี้คือคนที่ไม่ได้ให้ความรักแก่ตัวเอง คนที่ตำหนิและลงโทษตัวเอง เขาไม่ได้รักตัวเอง คนที่ไม่ชอบตัวเองวิจารณ์ตัวเอง เขาไม่ได้รักตัวเอง เพราะฉะนั้นจงมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ แน่นอนว่าเราจะฝึกรักตัวเองมากขึ้น อันดับแรกรู้จักชื่นชมตัวเอง ขอบคุณตัวเอง รู้จักที่จะพูดคำดีๆกับตัวเอง แทนที่จะบอกว่าฉันโง่ ฉันไม่เก่ง เปลี่ยนใหม่เป็น ฉันเก่ง ฉันโคตรมีศักยภาพ ฉันเป็นผู้นำ แทนที่เราเนี่ยจะบอกว่าเราเนี่ยนอนดึกแค่ไหนก็ได้ แต่เปลี่ยนใหม่ เราจะนอนเร็ว ตื่นเช้า แทนที่เราจะบอกว่าเรากินแอลกอฮอล์หรือเรากินน้ำอะไรก็ได้ เปลี่ยนใหม่ ฉันกินน้ำอุณหภูมิห้อง เพื่อรักษาและดูแลสุขภาพของฉัน สิ่งสำคัญคือคนที่รักตัวเอง เขาจะดูแลตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายและจิตใจ ยี่สิบห้า กฎแห่งความพยายามทางอ้อม กล่าวไว้ว่า ในกิจกรรมของเราที่สัมพันธ์กับบุคคลอื่น เราจะได้รับสิ่งที่เราต้องการจากทางอ้อม แทนที่จะเป็นทางตรง เรามีความสุขไม่ใช่เพราะว่าเราพยายามทำให้เรามีความสุข แต่เป็นการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ที่เราพบว่ามันมีคุณค่ากับชีวิตของเรา และมันคือความคุ้มค่า และคือหนทางที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เราและคนอื่นประทับใจ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคนเราจะมีบุคลิกภาพที่สมบูรณ์เท่าใดดูจากการที่เขาเข้ากับบุคคลได้หลายประเภทมากเท่านั้น คนที่มีความเคารพนับถือตัวเอง และมีการยอมรับตัวเองอย่างสูง เขาจะมีความสามารถในการเข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี การสร้างมนุษยสัมพันธ์ชั้นเลิศ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขกับชีวิต และกลายเป็นคนที่เป็นเศรษฐีได้ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีย่อมก่อให้เกิดความก้าวหน้า ยี่สิบหก เราจะไม่สามารถมีความสุขในชีวิตได้ หากเรามัวแต่กังวลว่าเราจะไม่มีเงินเพียงพอ ไบรอัน เทรซี่ มีวิธีการวัดว่าคนเรามีอิสระในเรื่องการเงินอย่างง่ายๆ คือ เมื่อเราเข้าไปร้านอาหารใด แล้วสั่งอาหารในเมนูที่ชอบมา โดยไม่ต้องดูราคา นั่นก็อาจจะหมายถึงว่าเรามีอิสรภาพระดับหนึ่งแล้ว ในแง่ของไบรอัน เทรซี่นั้น การที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ ไม่ใช่การสละความรู้สึกอยากได้นั่น อยากได้นี่ แต่เป็นการที่เราทำให้ตัวเองมีเงินมากพอที่จะจัดหาทุกอย่างที่เราต้องการได้ ยี่สิบเจ็ด การที่จะประสบความสำเร็จจนเป็นอิสระในเรื่องการเงินได้นั้น มีหนทางเดียวสำหรับไบรอัน เทรซี่ คือการทำงานอย่างหนักในช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิต ไบรอัน เทรซี่ มักจะพูดว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมาทำงานเร็วกว่าคนอื่น หนึ่งชั่วโมง และกลับหลังคนอื่น หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบแปด การที่เราตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หลังจากนั้นเราจะต้องรับผิดชอบตัวเรา เราจะต้องเป็นนายของตัวเอง เราจะต้องคอยควบคุมตัวเอง ไม่ใช่คอยควบคุมใครก็ตาม เราจะต้องสร้างนิสัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเรา และเราจะต้องพัฒนากลยุทธ์ไปสู่ความสำเร็จ โดยประยุกต์ขึ้นจากร่องรอยความสำเร็จที่คนอื่นๆเขาได้ทำก่อนหน้าเราแล้ว ยี่สิบเก้า การเติบโตของเด็กทารกในช่วงปีสองปีแรก เรียนรู้ได้จากสองวิธีคือวิธีแรก เรียนรู้จากการลอกเลียนแบบ ซึ่งโดยปกติแล้วจะเป็นพ่อแม่หรือว่าทั้งสองคน ลักษณะทางบุคลิกและรูปแบบนิสัยหลายๆอย่าง ความเชื่อ ความรู้สึกของเราเป็นผลมาจากการที่เราลอกเลียนพ่อแม่ของเราในช่วงแรกเกิดมา วิธีการที่สองคือ การออกจากความไม่สะดวกสบายไปสู่สิ่งที่ให้ความสะดวกสบาย สิ่งที่สร้างความไม่สะดวกประการสำคัญที่สุดที่เด็กๆได้รับความทุกข์ก็คือ การที่พ่อแม่ถอดถอนความรักหรือว่าการกระทำอย่างที่ไม่มีความรักให้ หรือการแสดงการไม่ยอมรับในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การกระทำเช่นนี้มีผลอย่างร้ายแรงในเชิงจิตวิทยาต่อเด็ก ซึ่งก่อให้เกิดปมด้อยที่เป็นรอยแผลสำคัญในจิตใจ ซึ่งแม้ว่าบางคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม แต่เขาเหล่านั้นก็จะใช้เวลาอยู่กับการหาสิ่งอื่นมาทดแทนอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุด ตั้งแต่ช่วงแรกเกิด เด็กๆจะเรียนรู้นิสัยที่ฝังลึกมาจากคำพูดที่ว่าฉันทำไม่ได้ ลักษณะเหล่านี้เกิดขึ้นตอนที่เด็กๆจะถูกลงโทษหรือว่าได้ยินเสมอว่าอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอย่างนี้ ออกไปให้ห่างๆ แน่นอนว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าไปยุ่งกับมัน วางลงเดี๋ยวนี้ อย่าแตะต้องมัน และต่อมาในชีวิตของเด็กที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่คนนั้น ได้รับการขอร้องให้ทำอะไรบางอย่าง ที่อาจจะต้องมีความกล้าเสี่ยงหรือว่าลองทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าแตกต่างไปจากที่เคย ปฏิกิริยาที่เกิดจากสัญชาตญาณของเขาก็จะบอกว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ซึ่งมันกลายเป็นความเชื่อและลักษณะนิสัยทางลบที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ ซึ่งจะนำพาเขาพวกนี้ไปสู่ความกลัวในความล้มเหลวตั้งแต่อายุยังน้อย อันเป็นอุปสรรคสำคัญที่จะไปสู่ความสำเร็จเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ไบรอัน เทรซี่พูดว่าลักษณะนิสัยในทางลบที่มีลักษณะซึ่งแฝงการบังคับอยู่ในตัวเกิดจากคำว่า ฉันจะต้อง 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 ซึ่งเรียนรู้เมื่อคนเราจะถูกทำให้ตกเป็นเหยื่อของความรักที่มีเงื่อนไข ความรักที่มีเงื่อนไขนี้เกิดขึ้นตอนที่พ่อแม่แสดงให้เด็กเข้าใจอย่างชัดเจนว่า เขาจะได้รับความรักก็ต่อเมื่อกระทำในสิ่งที่พ่อแม่ยอมรับเท่านั้น ลักษณะนิสัยทางลบที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ จะนำเขาไปสู่ความกลัวการถูกปฏิเสธ ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งจะแสดงออกมาหรือว่าเกิดความรู้สึกในตอนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ด้วยการเป็นห่วงกังวลว่าคนอื่นจะคิดกับตัวเองอย่างไร เราสามารถกำจัดลักษณะนิสัยในทางลบนี้ออกไป ด้วยการป้อนโปรแกรมความคิดใหม่ให้กับจิตใจของเรา และแน่นอนว่าความคิดที่มีพลังมากที่สุดที่เราสามารถนำมาใช้ได้คือ ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเอง กุญแจแห่งความสำเร็จคือ การควบคุมจิตสำนึกอย่างจริงจัง ด้วยการคิดคำนึงถึงแต่สิ่งที่เราต้องการ และเราต้องการมาจริงๆที่จะทำให้สำเร็จ และทำให้มันเกิดขึ้น และคิดอย่างต่อเนื่องว่า ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเอง บทบาทของจิตใต้สำนึกคือ ทำทุกวิถีทางที่สอดคล้องกับข้อมูลที่จิตสำนึกรับเข้ามา และคิดว่ามันเป็นความจริงเสมอ มันไม่เคยโต้เถียงใดๆเลย การยอมรับและแสดงความรับผิดชอบทั้งหมดต่อทุกอย่างที่เกิดขึ้น คือหลักฐานสำคัญที่บอกว่าเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวแล้ว เราจะบอกได้ว่าใครเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวหรือยัง ก็ตรงที่ว่าเขามีความรับผิดชอบต่อตัวเองมากเท่าไหร่ การยอมรับความรับผิดชอบหมายความว่า ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เราจะไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไป เมื่อเรามีความรับผิดชอบในแบบที่สูงขึ้น มันจะมีผลโดยตรงกับความรู้สึกที่ว่า ฉันควบคุมชีวิตของตัวฉันเองได้ และสุดท้ายมันจะก่อให้เกิดอารมณ์ในเชิงบวก สามสิบ ความรู้สึกในทางลบทั้งหมดจะอยู่ในรูปแบบของความโกรธ ซึ่งจะแสดงออกมาทั้งภายในหรือภายนอก ความรู้สึกทางลบที่มีอยู่ในตัวของเรา จะเป็นปฏิกิริยาตอบโต้กับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งไม่ได้มาจากสถานการณ์นั้นเลย หากเราไม่สนใจต่อมันในลักษณะที่เป็นส่วนตัว มันก็ไม่สามารถสร้างความเจ็บปวดใดๆแก่เราได้ สิ่งใดก็ตามที่คุณไม่ได้ให้ความสนใจ สิ่งนั้นมันก็จะจางหายไป หรือว่ามีพลังน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจะมีอารมณ์ลบทุกครั้งก็ต่อเมื่อเราจมอยู่กับสิ่งนั้นนานๆ เรากล่าวโทษผู้อื่น หรือว่ากล่าวโทษตัวเราเอง หรือเราไม่พอใจกับสถานการณ์ และเมื่อเราหยุดบ่น หยุดกล่าวโทษตัวเอง หรือว่ากล่าวโทษผู้อื่นก็ตาม อารมณ์เชิงลบก็จะหยุดตามไปด้วย สิ่งสำคัญเราจะมีความรับผิดชอบเข้ามาแทนที่ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับ สำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา เอ็น แอล พี ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา เอ็น แอล พี และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ